ฮิซามิทสึ ฟาร์มาซูติคอล ประเทศญี่ปุ่น บริษัทผู้ผลิตยาแก้ปวดภายนอกในกลุ่มพลาสเตอร์บรรเทาปวด ที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาอันดับหนึ่งของโลก จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เฟตัส ไดโคลฟีแนค ครั้งแรกในประเทศไทย กับแผ่นแปะที่มีส่วนผสมของไดโคลฟีแนค เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการกล้ามเนื้อปวดและอักเสบเรื้อรังชนิดรุนแรง และผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการแพ้ยาจากการใช้ยารับประทาน
ครับวันนี้นะครับบริษัทฮิซามิทสึ ฟาร์มาซูติคอลนะครับได้จัดอีเวนต์นะครับการ launch สินค้าใหม่นะครับ แผ่นแปะเฟตัสไดโคลฟีแนคนะครับก็คิดว่านะครับตัวยาตัวนี้นะครับจะสามารถช่วยทำให้ quality of life ของคนไทยนะครับดีขึ้นนะครับก็วันนี้นะครับมีผู้บริหารนะครับมาจากทั้งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาจากทั้งสิงคโปร์นะครับมาร่วมงาน ที่นี่ด้วยนะครับให้เกียรติมาที่นี่ด้วยก็ขอฝากนะครับตัวยาแผ่นแปะเฟตัสไดโคลฟีแนค patch นะครับกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านขายยาที่เป็น key chain ต่างๆด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ